พี่ว่าเขาตระหนักเพราะเขาเตรียมตำรวจควบคุมฝูงชนเนี่ยทั้งชายและหญิงไง
ค่ะ ค่ะ
เขาก็ไม่ได้ชายล้วนๆนะเขาถึงมีหญิงด้วยแสดงว่าไอ้ฝ่ายปฏิบัติการเนี่ยเขาก็ระมัดระวังเพราะไม่งั้นแล้วเนี่ยฝ่ายกัมพูชาจ้องถ่ายภาพอ่ะ
อา อืม
จริงป่ะอ่าฉะนั้นตรงนี้มันเป็นศิลปะนะในการที่ไอ้เคลื่อนย้ายมวลชนผลักดันมวลชนเนี่ยใช่ไหมแล้วตอนนี้กัมพูชาก็
ค่ะ ค่ะ
ก็เท่ากับจริงๆนี่กังวลนะว่าเราจะปฏิบัติการถึงมีหนังสือมาไงพอเปลี่ยนแม่ทัพก็บอกว่าเอ้ยเจจาหน่อย
อืม ค่ะ
อาร์ บี ซี และเอามาวันที่สิบเลยเห็นไหมก็แสดงว่าตัวเองก็เฮ้ยเฮ้ยพี่ไทยมันเอาจริงเว้ย
วันที่สิบเลย อืม
อ่าก็ใช้เทคนิคยื่นมาปรากฏว่าแม่ทัพใหม่ก็บอกว่า ถ้าจะคุยกันเลยช่วยเอาแผนเนี่ยแผนอพยพเคลื่อนย้ายไอ้คนของคุณเนี่ย
ไปทำก่อน
มาให้ดูหน่อย
นายกอนุทินนี่นะเวลาแกพูดเนี่ยผมผมดูนะคือแกเป็นมวยอ่ะ
อืม ค่ะ
เออแล้วแกเอาแกคะแนนแกพูดเอาคะแนนอย่างเดียวนะ
อืม
เออผมสังเกตดูว่าอะไรก็ตามที่ได้คะแนนแล้วแกก็จะแกก็จะโกยคะแนนในช่วง สองสาม
ค่ะ
เดือนนี้แหละ
อืม
ผมเห็นตั้งแต่แรกเลยอ่ะแกฟังกระแสอันนี้นี่ชายแดนนี่แกฟังกระแสหมดแล้วเขาก็รู้ว่าโพลก็บอกว่าให้แก้ชายแดนใน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องแก้ชายแดนก่อน
ค่ะ
แล้วแกก็ฟังว่าอะไรบ้างที่มันเป็นประเด็นชายแดนและแกได้คะแนนเออแกก็ฟังพวก hardcore ทั้งหลายแหล่ต้องการที่จะเลิก
ค่ะ
เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่เห็นไหมแกเพิ่งจะเอาทำประชามติเลย
ค่ะ ค่ะ
แกโพร่งออกมากลางสภาเลยทำประชามติใช่ไหมแล้วแกก็รู้ว่าตอนนี้กระแสคนคิดต้องการสร้างรั้วมากใช่ไหม
ค่ะ
แกก็เอาอีกสร้างรั้วสร้างรั้ว <laughs> แกเอาหมดอ่ะเออแล้วพอวันนี้เนี่ยเห็นไหมพอคุณเมย์ถามเรื่องน้องจานอะไรเนี่ยนะ
ค่ะ
หนองหญ้าแก้ว
น้องจาน
อืม
อะไรแกเนี่ยแกก็บอกว่าเออไม่ได้แล้ว เด็ก สตรีผู้หญิงอะไรเนี่ยเราก็ต้องคุ้มครองต้องให้สิทธิ์เขาอะไรอย่างเงี้ยไหม
เออ ค่ะ อืม
เออคือแกพูดพระเอกอ่ะแกเล่นบทพระเอก
อืม
ตอนนี้นะสังเกตดู รับรองได้เลยว่าประเด็นอะไรก็ตามที่ไม่ได้คะแนนแกไม่ทำ
อืม
นี่แกไปชายแดนใช่ไหม
ใช่ค่ะ ไป
ใช่ครับ
อ่ะแกไปเก็บคะแนนแน่ไปคะแนน
สุรินทร์ไปสุรินทร์
น่ารัก
นี่นี่นี่แหละเนี่ยเป็นเป็นมวยกว่าอุ้งอิง
เป็นมวยกว่า
โอ้เป็นมวยกว่าเยอะรับรองได้เลยแล้วเวลาแกพูดผมสังเกตนะแกก็พูดแกก็ระมัดระวังนะจะใช้คำอะไรมากิน
เออ
ใช่ครับระมัดระวัง
กลัวจะผิดพลาดกลัวระมัดระวังมากกลัวจะเสียคะแนนไม่ใช่แกกลัวผิดพลาดอะไรหรอก
อืมอืม คือ คือเมลแค่มองว่าถ้ากลัวจะเสียคะแนนต้องบอกว่าต้องปฏิบัติตามตามกฎหมาย แล้วก็มีการผลักดันเลยนะ คนไทยต้องการแบบนั้นนะพี่
ไม่แกก็แกก็ถ้ามาพวกสิทธิมนุษยชนอีกอ่ะ
อ่า
ใช่ไหมล่ะเออพวกนู้นอีกแกก็พยายามกักกักกลางกลางคือคือแตะทั้งสองข้างอ่ะเออพยายามลอยตัวสังเกตด้วยผมผมดูแกตลอดแหละคือคุณอนุทินเนี่ยเขาไม่ใช่เป็นโดยพื้นฐานแกไม่ใช่คน
อืม
hardcore
ค่ะ
เออไม่ใช่คนดุดันอะไรนะเออเป็นคนประนีประนอม
อืม
compromise มากอะไรได้ได้หมดอ่ะเออสังเกตเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณถามเรื่องนี้เนี่ยแกก็ แกก็ประนีประนอม
คือประเด็นก็คือตอนท้ายค่ะเสธแมวที่นายกพูดว่าอาจจะไม่ใช่วันที่สิบ
ครับ ครับ ครับ
ก็ต้องใช้กฎหมายกำหนดวันเวลาอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ครับ
แล้วเมื่อไหร่ล่ะคะในเมื่อเราขีดเส้นไว้แล้วสิบตุลาไม่ใช่เหรอ
พี่ยังเชื่อว่าการเปิดปฏิบัติการคือถือว่าวันที่สิบแต่ในกรอบทางนโยบายท่านก็ชัดเจนไงการบังคับใช้กฎหมายแต่ท่านก็บอกเจ้าหน้าที่ส่งสัญญาณเฮ้ยแต่ต้องคำนึงถึงเรื่องมนุษยธรรมด้วยนะ
ค่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่เขาจะได้ตระหนักและขณะเดียวกันเนี่ยถ้าดูการเตรียมการเจ้าหน้าที่เนี่ยพี่ว่าเขาตระหนัก
ค่ะ
เพราะเขาเตรียมตำรวจควบคุมฝูงชนเนี่ยทั้งชายและหญิงไง
ค่ะ
เขาก็ไม่ได้ชายล้วนๆนะเขาถึง่มีหญิงด้วยแสดงว่าไอ้ฝ่ายปฏิบัติการเนี่ยเขาก็ระมัดระวังเพราะไม่งั้นแล้วเนี่ยฝ่ายกัมพูชาจ้องถ่ายภาพอ่ะ
อา อืม
จริงป่ะ
ค่ะ
อ่าฉะนั้นตรงนี้มันเป็นศิลปะนะในการที่ไอ้เคลื่อนย้ายมวลชนผลักดันมวลชนเนี่ยใช่ไหมแล้วตอนนี้กัมพูชาก็
ค่ะ
ก็เท่ากับจริงๆนี่กังวลนะว่าเราจะปฏิบัติการถึงมีหนังสือมาไงพอเปลี่ยนแม่ทัพก็บอกว่าเอ้ยเจจาหน่อย
อืม ค่ะ
อาร์ บี ซี และเอามาวันที่สิบเลยเห็นไหมก็แสดงว่าตัวเองก็เฮ้ยเฮ้ยพี่ไทยมันเอาจริงเว้ย
วันที่สิบเลย อืม
อ่าก็ใช้เทคนิคยื่นมาปรากฏว่าแม่ทัพใหม่ก็บอกว่า ถ้าจะคุยกันเลยช่วยเอาแผนเนี่ยแผนอพยพเคลื่อนย้ายไอ้คนของคุณเนี่ย
ไปทำก่อน
มาให้ดูหน่อย
อืม
เออแล้วอย่างนี้มันค่อยน่าจะคุยกัน
ค่ะ
อันนี้ถือว่าเราก็ทันลูกทันคนแล้วก็จริงๆเนี่ยฝ่ายปฏิบัติเนี่ยเขาชัดแล้วล่ะในเรื่องวันปฏิบัติแบบที่น้องเมย์พูดเพราะว่าเขามีขั้นตอนในการติดประกาศใช่ไหมทั้งภาษาไทยภาษากัมพูชาต่างๆให้เข้าใจแต่วิธีปฏิบัติเนี่ยพี่เชื่อว่า
อืม ค่ะ อืม
เขาจะรู้วิธีการผลักดันว่ายังไงเพราะว่าการเตรียมเจ้าหน้าที่รับมือเนี่ยเตรียมทั้งชายและหญิงใช่ว่าตรงนี้ถือว่ารอบคอบแล้วใช่ครับ
อืม เพราะว่าแม่ทัพภาคที่หนึ่งบอกนะคะบอกว่าไอ้วันที่ประชุมที่กัมพูชาบอกจะประชุมวันที่สิบตุลาคมเนี่ยไม่ต้องมาต่อรองถ้าจะไม่คุยเรื่องบ้านหนองจานหนองหญ้าแก้วค่ะเลื่อนการประชุมออกไปก่อนถ้าคุณยังไม่มีแผนอพยพ
ครับ ครับ ถูกต้องอันนี้เห็นไหมเราก็เขาก็แสดงว่าจริงๆเนี่ย
อืม
เขาใช้เทคนิคแต่เทคนิคที่เกิดขึ้นเนี่ยแสดงว่าเขาก็กังวลว่าเฮ้ย
อืม
สงสัยมันจะ เอาจริง
ค่ะ
ฉะนั้น delay tactic หน่อยแต่ปรากฏว่าเราไม่
ค่ะ
delay ด้วยไอ้ก็ต้องกลับไปคิดใหม่ยังมีเวลาสองสามวันนะ
เพราะเมื่อกี้นายกบอกว่าเราต้องมาดูเราใช้กฎหมายไหนเพราะมันมีทั้งกฎอัยการศึกนั่นหมายความว่าทหารเข้ามา
ใช่ครับ อันเนี้ยพี่ยืนยันว่า
หรือกรมป่าไม้
เราจะใช้บังคับใช้กฎหมายต้องไม่ใช้กฎอัยการศึกก็จัดการได้อยู่แล้วเพราะว่าถือว่ารุกเข้ามาในแผ่นดินไทย
อ่า ค่ะ
ก็กฎหมายคนเข้าเมืองก็คือประเด็นแรกก็คือเข้าเมืองผิดกฎหมายอยู่แล้ว
อืม
นะครับแล้วถ้าเกิดมาไปตัดลงตัดรั้วอะไรเงี้ยก็ทำลายทรัพย์สินราชการจริงไหมฮะแล้วก็ไอ้ของป่าไม้ก็คือบุกรุกในพื้นที่ของป่าไม้เขานั่นแหละแล้วถ้าเกิดไปตัดป่าไม้ทำลายป่าไปทำมาหากินอีกก็โดนเข้าไปอีกอย่างเงี้ยแต่เชื่อมั่นว่าจะใช้กฎหมายปกติ
ค่ะ ค่ะ
เป็นหลักเพราะว่าเน้นการบังคับใช้กฎหมายใช้เจ้าที่ตำรวจใช้เจ้าที่ป่าไม้ส่วนทหารก็ไปข้างหลังนะครับเพื่อไปจัดระเบียบไม่ให้ประชาชน
ค่ะ อืม
ฝ่ายเราเอง
ค่ะ
หงุดหงิดขึ้นมาเท่านั้นเองเขาเรียกว่าไป
อ่า
จัดการแนวหลังซะใช่ครับ
พี่เทพไทยทำไมพี่ว่าทำไมต้องลงไปสุรินทร์เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปบุรีรัมย์ด้วยนะ
ก็ถิ่นเขา
อ๋อไม่ใช่แต่หมายความว่ามันก็มีหลายจังหวัดศรีสะเกษอุบลราชธานี
มีปัญหาด้วยจะเออ เออเดี๋ยวก็ไปก็เอา
สุรินทร์
เออก็เอาไปนี่ก่อนไปไปหาครูมานิตมั้ง
บุรีรัมย์ อ่ะ <laughs> ไปหาใครนะ
<laughs> ครูมานิต
อ๋อครูมานิตครูมานิตอ๋อไปไปเรื่องการเมืองด้วยไปเรื่องการเมืองด้วยเหรอ
เออเอาเอาก็ครูครูมานิตทำท่าจะขยับอยู่นี่ก็ก็ต้องไปดูแหม่คือ
อ่า
นักการเมืองไปเนี่ยมันก็มีวาระซ่อนเร้นอยู่แล้วไปโอเคไปเยี่ยมชาวบ้านด้วย
อืม ครับ
ไปทำการเมืองด้วยไปพบคนนั้นคนนี้ด้วยอะไรเงี้ยใช่ไหมนะแล้วก็พื้นที่ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ที่มีปัญหาไงแล้วก็ก็คุ้นเคยหมายความว่าชายแดนอีสานใต้ตรงนี้เนี่ยคุ้นเคยของภูมิใจไทยเกือบทั้งหมดแหละแล้วก็เป็นพื้นที่เป้าหมายของภูมิใจไทย
อ่า อ่า เอ๊ะตอนนี้ครูมานิตเขาอยู่พรรคไหนนะคะ
นี่
พรรคเพื่อไทย
อ๋ออู้
เออ
อ๋อมันเป็นอย่างนั้น
นั่นแหละครับ
อันนั่นแหละนั่นแหละ
แต่ อันนี้เราฟังในเชิงการเมืองถ้าฟังในเชิงมุมการทหารพื้นที่ชายแดนสุรินทร์
อันนี้ต้องไปสิเพราะเป็นที่ตั้งของกองกำลังสุรนารีแล้วมันเป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เป้าหมายที่ตัวท่านผู้นำจิตวิญญาณฮุนเซน
สำคัญกว่าจังหวัดอื่นยังไงคะ อ๋อ
ดูไว้นะเพราะไม่ว่าจะปราสาทตาเมืองโต๊ดปราสาทตาเมือน่ทมปราสาทตาควายช่องจอมนี่มันสุรินทร์หมดนะ
เออใช อ่า
อ่านี่แหละฉะนั้นท่านนายกก็ต้องไปพื้นที่ที่พื้นที่เรียกว่าพูดพื้นที่เผชิญเหตุพื้นที่สู้รบเพราะปราสาทตาควายนี่ยังมีกองกำลังของกัมพูชาติ่งอยู่นะจริงไหม
อยู่ตรงนี้ อ่าค่ะ
อ่าอันเนี้ย มันก็เข้าอะไรว่าเข้าตามกติกาไปพื้นที่ตรวจแนว
อื ม แล้วก็จริงๆอำเภอพนมดงรักก่อนหน้านี้ก็โดนลูกระเบิดถล่ม
นะครับใช่ ใช่ครับ อ่านั่นไงคือมันที่นี่ทั้งนั้นเพราะมันเป็นพื้นที่เป้าหมาย
เยอะด้วยเหมือนกัน ค่ะ
ของฝ่าย ตรงข้ามนะครับฉะนั้นตรงนี้ท่านถึงต้องไปให้ความสำคัญตรงนี้ใช่
อืม ท่านลงพื้นที่สองสองวันวันนี้ไปสุรินทร์พรุ่งนี้ไปบุรีรัมย์
ครับ ครับ ใช่ครับ
บุรีรัมย์ล่ะคะสำคัญสำคัญยังไงในเชิงยุทธศาสตร์คะ
อ่าบุรีรัมย์ก็มันมีมันก็ติดกับสุรินทร์ไง
อืม
ใช่ไหมครับมันก็ยังมีไอ้ช่องสายตะกูอะไรเนี่ย
อ่า
อ่าที่มีเรื่องประเด็นไอ้บอลบอล
บ่อนคาสิโน อ๋อ
ทั้งนั้นแหละใช่ไหมแต่ถ้ามาศรีสะเกษปั้งอันนี้ภูมะเขือเขาวิหารเลยใช่ไหม
จุดยุทธศาสตร์เลย
คืออย่างอ่าฉะนั้นมันไล่กันทั้งหมดตั้งแต่บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลอย่างเงี้ย
อืม
แล้วถ้าในทางการเมืองก็แบบ ท่านคึกว่านะใช่เพราะว่าไอ้พื้นที่เหล่านี้มันเป็นพื้นที่ที่พรรคอื่นที่เคยอยู่เนี่ยโดยพรรคเพื่อไทยเนี่ยเสียการทรงตัวอยู่
อืม ค่ะ
แล้วทั้งสี่จังหวัดที่พี่ว่าไปเนี่ยมันกำลังเป็นจังหวัดแต้มต่อ
อืม
ของภูมิใจไทย
ค่ะ
ฉะนั้นก็ไปทำความคุ้นเคยกันไว้เลยใช่ครับ
บุรีรัมย์ก็ต้องไปหาครูใหญ่ดิแหมคุณบ้านครูใหญ่บุรีรัมย์บ้านเขา
ได้ข่าว ได้ข่าวว่าได้ข่าวว่าพรุ่งนี้วันเกิดครูใหญ
อ่านั่นแหละครับเมื่อปีที่แล้วก็อวยพรกันไง
เน้นไหม่ล่ะ เอ
อ่า
ให้เป็นนายกรัฐมนตรีตอนนี้เป็นแล้วเลยต้องกลับมาใหม่
อใช่ไหมล่ะ กลับไปแก้บนไง
แล้ว อ๋อ
และตอนที่เกิดปะทะกันนะนะบุรีรัมย์จังหวัดเดียวที่รัฐบาลอุ๊งอิ๊งไม่เอาใจใส่
ครับ อ่า
แล้วคุณเนวินต้องขนคนไปไว้ที่สนามช้างเออสนาม
สนามฟุตบอล
อ๋อ
ฟุตบอลแล้วก็ทำเองหมดทุกอย่าง ใช้เงื่อนไขความเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยรัฐบาลไม่ได้สนใจเลยตอนนั้นน่ะ
ใช่
อืม
เพราะตอนนี้เวลามีเขากลับมาเป็นนายกแล้วก็ต้องไปซะหน่อย
อ๋อเป็นพื้นที่หลักของพรรคภูมิใจไทย
สำเนาทะเบียนบ้านคุณอนุทินอยู่บุรีรัมย์
อ๋อจริงเหรอคะ
ใช่อยู่
ใช่
อ๋
บุรีรัมย์
อยู่ใน
อ
บ้านเขานี่ถิ่นเขาไม่ไปได้ไง
พื้นที่เขากระโดงนั่นแหละเหมือนกัน
อ๋อ
เราไม่ไปก็ปวดท้องอะดิ
เออไม่ปวดท้องทำไมอะคะพี่
เสียดท้องปวดท้องมันก็ไม่ไปแก้บนนะ
เออใช่เพราะว่า
เจอขมลดำมาดิ
เออเพราะว่าเป็นพื้นที่สำคัญด้วยเหมือนกันเนี่ยนะคะเออแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมีคนแหมชาวเน็ตเขาก็บอกว่าแม้เปรียบเทียบการลงพื้นที่ของนายกแพทองธารชินวัตรคราวที่แล้ว
ใช่ครับ
กับคราวนี้เป็นนายกอนุทินแล้วเพราะว่าคราวที่แล้วนายกอนุทินยังเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยที่ตามคุณแพทองธารลงพื้นที่อยู่เลย
อืม
เออเนี่ยมีคนมีคนเอาภาพมาเปรียบเทียบเอาไว้นี่ซ้ายมือสมัยนายกแพทองธารนะคะลงพื้นที่ขวามือคุณอนุทินลงพื้นที่เป็นไงฮะพี่
อืม
ต่างกันไง
มองทางการเมือง
อันนี้อันนู้นนี่ก็คุณหนูอันนี้นายหนู
อ๋อ
เออหนูแต่หนูคนละอย่างกันนะคุณหนูอ่ะคุณหนู
ซ้ายมือคุณหนู เออ
อันนี้นายหนู
อ่า
เออนั่นเพราะคนละแบบกันฟอร์มกันดูดิฟอร์มดิแน่
ลีลาเป็นไงพี่ลีลา
เอา นักการเมืองอาชีพ <laughs> นู่นนะแหมเพิ่ม นักการเมืองฟันน้ำนม
อ่า
เออคนละเรื่องกันคนละเรื่องกันเห็นไหมดูละเขา กอดนู่นคุณอนุทินนี่แบบว่ามนุษยสัมพันธ์เนี่ยอ่ะพูดก็พูดนะเออเขานักการเมืองเต็มเต็มตัวเลย
แกมนุษยสัมพันธ์ดี
เขาจับไปไปจับมือไปปักใต้ก็พูดปักใต้ไปอีสานก็พูดอีสานคือเขาทำตัวกลมกลืน
อืม
อืม
เออ
เนี่ยค่ะก็เป็นภาพที่เขาบอกว่านายกรัฐมนตรีสองคนลงพื้นที่ชายแดนอาจจะไม่เหมือนกันก็ก็คือสไตล์ของแต่ละคนน่ะเนาะเสแมว
ใช่ถูกต้อง
ใช่ใช่
เนาะเจอสไตล์ของแต่ละคนนะคะ
สไตล์ก็เรียก
ดูเวลายืนเนอะคุณดูเดี๋ยวตอนรับตาเบ้โนโนเขมวท้องไงเออ
ใครกับแมวทอง
โอ้โห อนุทิน
พี่ไปรู้ไปรู้นายกได้ไงอ่ะ
รู้ดิเขมวท้องว่าไม่ถ้าปล่อยท้องพุงยื่นแต่งชุดคือแต่งชุดกากีแต่งชุดข้าราชการนี้นะถ้ามีพุงมันไม่รอไงมันต้องเขมวท้องไม่รู้จะใช้ไอ้สเตรัสหรือเปล่าผมไม่รู้นะเนี่ยฮะ
ไม่ใช่เขาบอกว่านายกผอมลงนะตั้งแต่เข้ามารับตำแหน่งอ่ะมีเออมีใครบอกว่าเสื้อเสื้อพี่ปองพี่ปองอัญชลีบอกว่าเออเนี่ยเสื้อสูทนายกผอมลงเลยนะ
แต่เครียดแต่เครียด เครียดเครียดเพราะเพราะรู้ว่าเพราะว่านอนดึกหลายวันเพราะว่าไปดูไอ้หลุมที่โรงพยาบาลพระอุทยานอยู่ทุกคืน
กทม
อ๋ออ๋อไปดูทุกคืนเลยเหรอคะ
เออ ทุกคืนไปโอ้โหบ่อยมากจนคนก็บอกไปนี่ไปดูหลุมหรือไปดูบริษัทชิโนไทยกันแน่
อ๋อชิโนไทยเป็นหนึ่งในสอง
คนนี้ชิโนไทยรับเหมา
<laughs> เป็นหนึ่งในสองที่รับเหมา
เออรับเหมาบริษัทร่วมการค้ากันไงคนก็แซวไงผมไม่ได้แซวนะคุณหนู
เออ เออ ค่ะ